สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อค่ะ จากหัวข้อเรื่องเมื่อวานเราก็พูดเรื่องสามีนะคะ วันนี้เราพูดเรื่องสามีอีกค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่เข้ามาค่ะ ในกรณีของพี่ๆที่เขามีสามีอายุเยอะ อันนี้มีเคสเคสหนึ่งนะคะ สามีอายุ แปดสิบ ปีแล้ว เขามา retire ที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็พี่เขาก็กังวลค่ะ เขาแต่งงานมานานหลายปีแล้วค่ะ เกือบจะสิบปีแล้ว พี่เขาก็กังวลเขาก็ถามไอ้เข้ามาว่า แล้วถ้าเกิดสามีเสียชีวิตขึ้นมาแล้ว พี่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินอะไรของสามีบ้าง อันนี้ก็คล้ายๆกับข้อมูลเก่าๆ สองสาม วันที่แอนทำเรื่องนี้มานะคะ แต่คราวนี้แอนจะมาเจาะลึกลงไปอีกค่ะ มันก็เป็นปัญหาค่ะ เป็นปัญหาสำหรับสาวๆ มาดามที่สามีชาวต่างชาติมีอายุมาก และเขาอยากจะมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย เขาอยากจะมาใช้ชีวิตบั้นปลายที่นี่ แต่เขาก็ลืมนึกถึงไปว่า ถ้าวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่แล้ว ภรรยาที่เหลืออยู่ จะมีชีวิตอยู่ยังไง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณสามีมีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีทุกอย่างเตรียมไว้ให้ พร้อมเงินในบัญชี ที่คุณภรรยาจะสามารถใช้ชีวิตอยู่อย่างสบาย ไม่ต้องทำอะไรจนวันสุดท้ายของชีวิต มีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้ อย่างนั้นพี่ๆสาวๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ดูแลสามีไปให้มีความสุขค่ะ แต่ถ้าสามีของพี่ๆไม่ได้รวย ไม่ได้รวยจริงอะค่ะ ยังต้อง ยังต้องใช้ได้รับเงินแบบเงินบำนาญอยู่ หรือว่าเงิน เอส เอส เอ็น อยู่ หรือเงินอะไรที่เขายังได้เข้าในบัญชีเขาทุกเดือน อย่างนั้นพี่ต้องคิดแล้วค่ะว่า ถ้าสมมติว่าคุณสามีของพี่ๆถึงน้องๆเสียชีวิตไป แล้ว แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง จะมีเงินจากตรงไหนเข้ามา ถ้าเรามีตังเรามีธุรกิจอะไร เราอะไรเราสามารถมีกิจการอะไรของเราได้ ก็คิดแล้วค่ะว่าต้องทำยังไงต่อไปนะคะ ไม่ใช่ปล่อยให้ชีวิตผ่านไปวันๆนะคะ ปัญหาก็คือสาวๆไทยอะค่ะ จะไม่กล้าถามสามีค่ะว่า ถ้าสามีไม่อยู่แล้ว เออฉันจะได้อะไรตรงไหน จริงๆสามีภรรยาต้องคุยกันนะคะว่า ที่รักได้เงินโซเชียลได้เงินอะไรยังไง ถ้าสมมติว่าคุณไม่อยู่แล้ว ฉันจะมีชีวิตและมีค่าใช้จ่าย มีรายได้จากตรงไหน คุณเตรียมอะไรไว้ให้ฉันบ้าง ถ้าสามีเขาก็จะเตรียมไว้ให้ค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้คิดอะไร เขาคิดแต่ ว่าตรงนี้เพียงพอแล้วเขาไม่อยู่ก็จบกันไป อันนี้เพื่อนๆต้องมาคุยกันแล้วอะค่ะว่าจะยังไง แต่ถ้าสามีเขารักเราจริงๆนะคะ เขาจะต้องคุยกับเราแล้วเขาจะแนะนำให้เราทำอะไรบ้างค่ะ เหมือนในแอนตอนแรกแอนแต่งงานแอนก็ไม่ทราบนะคะว่าแอนจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เพราะแอนก็ไม่มีความรู้ตรงนี้แอนก็ไม่กล้าที่จะคิดอะไรแอนคิดเพียงแต่ว่า ถ้าสามีซื้อบ้าน ซื้อที่ดิน และใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย แอนก็คิดว่าแอนปลอดภัยแอน safe แล้ว คิดว่าโอเคแล้วแอน happy แล้ว แล้วแต่สักวันหนึ่ง เราอยู่ด้วยกันไปนานๆเข้า จะให้แอนมานั่งขายที่ดิน ขายบ้าน หรือขายอะไรเวลาที่สามีแอนไม่อยู่เหรอคะ แอนคงคิดว่าคงจะไม่ดีแน่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแอนก็คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องคงคิดเหมือนแอนนะคะว่า เราควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ต้องทำอะไรยังไงบ้าง เงิน เอส เอส เอ จะได้ยังไงคะ จะได้ก็ต่อเมื่อคุณภรรยา มีอายุ full retirement age หรืออายุถึงอายุ retire นะคะ หกสิบสอง ปี หกสิบห้า ปี หกสิบเจ็ด ปีเงี้ยค่ะ แล้วก็ย้ายไปอยู่อเมริกาค่ะ ย้ายไปอยู่อเมริกาถือ green card หรือว่าเป็น citizen นะคะ เมื่ออายุถึงตรงนี้ก็สามารถ apply ขอตรงนี้ แต่ว่าปัญหามันคือว่าสามีของพี่ๆน้องๆไม่อยากกลับไปอเมริกาหรือยังไง ตรงนี้แอนก็มาช่วยคิดนะคะว่าจะทำยังไงนะคะ เมื่อเราคุยกับแฟนนะคะ บอกให้คุณสามีเนี่ยช่วยทำ green card ให้ฉันหน่อย แต่ถ้าเราคุยกันแล้วเราเข้าใจกันแล้ว ถ้าถ้าคุณสามีเขายอมมาคบกันมามาเจอกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่คุยกันดีๆนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอ่อ มาพบกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้แฟนทำเรื่องขอ green card ให้เราค่ะ ใช้ได้เวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ เพื่อนๆอาจจะ plan ว่าขออยู่เมืองไทยครึ่งหนึ่ง ขออยู่ที่อเมริกาครึ่งหนึ่งได้ไหม แต่จริงๆอ่ะอยากให้อยู่ที่อเมริกามากกว่าค่ะ เพื่อนๆอาจจะคุยเป็นอาจจะเป็นอยู่อเมริกาเจ็ดเดือนอยู่เมืองไทยห้าเดือนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตามตามหลักเขาอะค่ะ เมื่อได้ green card แล้ว ถ้าอยู่ที่ต่างประเทศมากกว่า ก็จะมีปัญหาแล้วค่ะ เพราะว่าวีซ่านี้เป็นวีซ่าผู้อยู่อาศัยถาวรนะคะ แต่ว่าเราก็ครึ่งๆกับสามีค่ะ บอกว่าเออ ฉันก็อยากไปเที่ยวบ้านคุณ เราก็แบ่งเวลาอย่างนี้ดีกว่าไหมที่รัก อยู่คนละครึ่งหนึ่ง เราอยู่เมืองไทย ครึ่งหนึ่ง อยู่อเมริกาครึ่งหนึ่ง หรืออยู่อเมริกามากกว่าแล้วอยู่ไทยน้อยกว่านิดหน่อย เพื่อที่ฉันจะได้มีสิทธิ์ได้รับเงินเกษียณของคุณ ณ เวลาที่ฉันมีอายุแล้ว อย่างน้อยก็เป็นความมั่นคงในชีวิตของฉันของภรรยาของคุณ ซึ่งเป็นการบอกรักที่ หมายถึงว่าเมื่อคุณไม่อยู่แล้วภรรยาได้รับการดูแลอย่างดีกับสามีค่ะ อันนี้อันนี้ดีกว่าที่จะให้ภรรยาไปอยู่อเมริกาหลังจากสามีเสียชีวิตแอนว่าตรงนี้มันดีเมื่อวานแอนพูดถึงเรื่องที่ว่า
กว่านะ
ภรรยาสามารถ apply วีซ่าแม่ม่ายได้หลังจากที่สามีเสียชีวิตภายในสองปีใช่ไหมคะ มีความรู้สึกว่าก็มันก็ถ้ามันจำเป็นนี้ก็ต้องทำอะค่ะ แต่ว่ามันก็รู้สึกเหงาเงาโดดเดี่ยวไงพี่กลใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะให้ดีเราควรจะไปด้วยกันนะคะที่รัก คุยกับสามีแล้วเพื่อนๆอยากจะมาอยู่เมืองไทยสองปี
เพื่อนๆได้กินอย่างนี้ค่ะ
ไม่เกินสองปี เพื่อนก็ทำวีซ่าทำทำเรื่องเป็น re-entry ค่ะ ขอกลับมาอยู่เมืองไทยสองปี แต่ไม่เกินสองปีนะคะ แล้วเพื่อนกลับเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ยังดีกว่าที่ทิ้งเวลาไว้เปล่าๆโดยที่ไม่ได้อะไร เพราะเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าอย่างนี้คือคุณสามีก็ดูแลเรา เราก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน เราก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันที่อเมริกาด้วย แล้วก็ที่เมืองไทยด้วย ทั้งบ้านเราและบ้านเขา ก็ช่วงที่ไปอยู่อเมริกา พี่ๆน้องๆก็ทำงานค่ะ ทำงานเก็บตังค์ตรงนั้น ช่วงที่มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทย ก็เก็บตังค์ตรงนั้นไว้ก่อน อย่างน้อยเรายังอุ่นใจว่า ถึงเราจะได้เป็น citizen ช้าหรือยังไง ถ้านับจากเวลายังไงเข้าออกเพื่อนๆก็อาจจะยื้อไปนิดนึงหรืออะไรก็ให้ดูตามกฎตามกติกาของที่เขานับวันที่เรานับถือ green card นะคะ เรื่องนับวันจาก green card และเป็น citizen เพื่อนๆต้องเช็คกันอีกทีค่ะ ว่าเพื่อนๆอยู่ในอเมริกากี่วันกี่เดือนกี่ปีอะไรยังไงค่ะ นับวันที่เพื่อนๆเข้าออก แต่ก็ยังดีกว่าที่เพื่อนๆจะไม่มีความหวังอะไร ว่าเราจะได้สิทธิ์ตรงนี้ แต่พอเพื่อนๆไปอยู่อเมริกาแล้ว พอสักวันหนึ่งเพื่อนๆระยะเวลาถึงกำหนดการสอบเป็น citizen สามปีหรือห้าปี แต่ถ้าเพื่อนออกมาเมืองไทยเยอะกว่าก็ต้องเริ่มนับใหม่กันยังไงแต่ต้องไปดูตรงนี้นะคะ อันนี้แอนแอนไม่ได้ยังไม่ได้ดูตรงนี้ให้ ก็ พอถึงเวลาสอบเป็น citizen แล้วพี่ๆน้องๆสอบเป็น citizen พอเพื่อนๆได้ citizen แล้ว ก็สามารถกลับมาอยู่เมืองไทยค่ะ แต่พอระยะอายุเพื่อนๆถึงหกสิบเจ็ดปี เพื่อนๆก็สามารถขอ รับเงิน เอส เอส เอ็น ค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งของสามี ก็ถ้าสามียังมีชีวิตอยู่ ก็ยังได้รับ ของคุณสามีสมมุติคุณมี สามพัน ของพี่อีก พันห้าร้อย ก็ได้เป็น สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย สองคนตายายใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ยิ่งถ้ากลับมาอยู่เมืองไทยด้วย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ แต่ถ้าช่วงที่พี่ไปอยู่อ่าพี่ๆน้องๆไปอยู่ที่อเมริกา ช่วงที่เรายังไม่ได้ตรงนี้ ก็ทำงานค่ะ ถ้าคุณสามีเขาไม่มีบ้านที่อเมริกาแล้ว อาจจะเช่าอพาร์ตเมนต์หรือซื้อบ้านเล็กๆ ตามกำลังเงินที่เรามีค่ะ เพราะว่า เราเจอสามีที่มีอายุเยอะแล้วเขาก็ต้องมีอดีต เขาอาจจะต้องหย่า แล้วอาจจะต้องให้บ้านขายบ้านขายอะไรแบ่งกับภรรยาเก่าเขาไป ตรงนั้นเราก็ไม่พูดถึงค่ะ เราพูดถึงในสิทธิที่เราพึงได้ ในส่วนของเราพึงได้นะคะ เราไม่ไปก้าวก่ายใครค่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเรา อันนี้แอนก็แนะนำในฐานะเพื่อน ฐานะพี่สาวน้องสาว ที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนแบบ เวลาแก่อะ ยามที่เราแก่เราช่วยตัวเองไม่ได้ มันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ค่าใช้จ่าย ค่าดูแล ค่าโรงพยาบาล ค่าแพมเพิร์ส ค่าอาหาร ค่าทุกสิ่งอย่าง แต่ถ้าพี่ๆน้องๆ แก่แล้วเราไม่ได้อยู่อเมริกา ค่าใช้จ่ายที่อเมริกามันเยอะ แต่เรามีรายได้เข้ามาจากเงิน เอส เอส เอ ของที่สามีทำไว้ตรงนี้ สามารถเลี้ยงดูพี่ๆน้องๆ จนวันตายของเรานะคะ อันนี้เป็นวิธีที่แนะนำที่ safe ค่ะ safe มากๆเลย ก็คือเอ็นอยากให้พี่ๆน้องๆสาวๆเนี่ยได้มองถึงอนาคตตัวเองตรงนี้ แต่ถ้าวิธีนี้คุยแล้วไม่ work ไม่โอเค ก็อย่างที่เอ็นว่าค่ะ ก็ต้องรอจนกว่า คุณผู้ชายจะเสียชีวิต แต่ถ้าณวันนั้นพี่เป็นผู้หญิงที่อายุเยอะแล้ว ไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงที่จะไปแล้ว มันก็มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าคุณสามีเขาเสียชีวิต และพี่ยังแข็งแรงอยู่น้องยังแข็งแรงอยู่ เราสามารถไปทำงานได้ ไปอยู่ที่นั่นสักพักสามปีห้าปี เก็บตังค์แล้วก็พออายุถึงเป็น citizen เราอาจจะกลับมาเมืองไทยก่อนค่ะ แล้วพออายุ หกสิบเจ็ด ปี เราก็กลับไป apply ทำเรื่องขอเบิกเงิน เอส เอส เอ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้รับเงินตรงนี้เข้าในบัญชีเราทุกเดือนที่เมืองไทย จนกว่าเราจะตายค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้แต่งงานใหม่นะคะ อันนี้ อันนี้ถ้าแต่งงานใหม่เรื่องนี้ก็จบไปเลยนะคะ แต่ถ้ายังเป็นภรรยาของสามีของเราจนถึงวันสุดท้าย เราก็ยังได้เงินตรงนี้ค่ะ เรื่องเงินเงินทองทองเพื่อนๆคงจะเข้าใจแล้วนะคะ แอนคิดว่าแอนพูดชัดเจนมากแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะคงไม่มีใครที่จะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้แล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนค่อยๆคิด ค่อยๆปรึกษากันนะคะ กับสามีว่าจะทำยังไง คุยกันค่ะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องคิดว่าสามีจะหาว่าเราเห็นแก่ตัว เห็นแก่งกหรืออะไร ค่อยๆคุยกันอธิบายถึงเหตุและผลค่ะ ถ้าสามีรักเรา เขาจะเข้าใจเรา และเขาจะทำให้เราค่ะ เขาคงไม่อยากให้ผู้หญิงที่เขารัก ไปนั่งลำบาก ต้องหาตังค์ตอนแก่ในขณะที่เขาไม่ไม่อยู่ ยิ่งถ้าวันนั้นเราหมดเรี่ยวหมดแรง ลำบากนะคะ แต่ถ้าเป็นคุณยาย ที่มีรายได้ มีสตังค์เข้า สมมุติว่าคุณสามีได้เดือนละ สามพัน เหรียญ พี่ๆน้องๆเดือนละ สามพัน เหรียญอยู่เมืองไทย เกือบแสนเลยนะคะ แล้วค่าโคล่าเขาเพิ่มให้ทุกปี พี่ๆ พี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีรายได้เข้าเดือนละแสน แล้วเพื่อนๆหารายได้อย่างอื่นไปค่ะ เราอาจจะมีกิจการบ้านเช่าหรือมีอะไรไปก็ว่ากันไปอีกที แต่ว่าเงินตรงนี้เข้ามาชัวร์ๆค่ะ ชัวร์ๆว่าเรามีรายได้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ได้อยู่โรงพยาบาลดีๆ ได้มีพี่เลี้ยง ได้มีคนดูแลที่ดี นะคะ ยังไงแอนฝากเรื่องนี้ไว้เพื่อนๆคิดกันค่ะ ดูแลตัวเองทุกคนให้ดีนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ เก็บ เก็บข้อคิดแอนนี้ไปคิดไปทบทวน แล้วก็ค่อยๆคุยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนคุยกับสามีเข้าใจ แล้วก็ มีความสุขทุกคนค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ